สวัสดีครับผม Rukby นะครับครับวันนี้ผมก็จะมาพูดว่าการส่งสินค้าเก็บเงินปลายทาง COD ของไปรษณีย์แตกต่างจากการขนส่งเก็บเงินปลายทางของ บริษัทขนส่งอื่นยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีคิดยังไง ครับผมก็การคิดค่าธรรมเนียม COD หรือเก็บเงินปลายทางของไปรษณีย์นะครับจะมีอัตราการจัดเก็บอยู่ที่ 3% นะครับของราคาสินค้าครับผมสมมุตินะครับว่าเรา ขายสินค้า100บาทนะครับ เราก็หลังจากที่ไปรษณีย์เนี่ยได้นำจ่ายสินค้าเรา100บาทนะครับไปที่ ผู้รับปลายทางนะครับหลังจากที่ทำการจ่ายเงินแล้วเจ้าหน้าที่ก็รับเงินมานะครับก็เจ้าหน้าที่จะรับเงิน100บาทจากลูกค้าปลายทางใช่ไหมครับ แล้วผมบอกว่าไงครับเมื่อกี้บอกว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยไปรษณีย์คิด 3% ก็คือ100บาท 3% ของ100คืออะไรครับก็คือหักออก3บาทก็คือ97บาทครับ เงิน97บาทนี้จะไปไหนครับเงิน97บาทเนี่ยทางของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะนำเงินตรงนี้เข้าในแอป ของ ไปรษณีย์แอปนะครับก็คือ wallet นะของเรานี่ก็คือ97บาท ครับผม จากที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็ เพื่อนๆคงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องเลือกใช้ COD ของไปรษณีย์ไทย มันแตกต่างจาก COD ของ แฟลชเคอรี่หรือเจ้าอื่นยังไงที่ว่าส่งเอกชนนะครับ ข้อแตกต่างนะครับก็คือว่าถ้าเป็น COD ของไปรษณีย์ข้อดีก็คือว่าเราก็เสียเฉพาะค่าส่งในเริ่มต้นนะครับผมก็คือค่าแพ็กเกจที่ทำการชั่งน้ำหนักครับส่งเริ่มต้นแต่ว่าค่าธรรมเนียมในการจัดเก็บ ปลายทางอ่ะยังไม่ต้องจ่ายครับ จะเสียก็ต่อเมื่อว่าทำการส่งสำเร็จแล้วแต่ถ้าหากว่าเป็นขนส่งอื่นนะครับผมจะสังเกตไหมว่าอย่างเคอรี่เองอย่างแฟดเองอย่างเจนทีหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเขาจะคิดค่าธรรมเนียมตั้งแต่ต้นเลยหมายความว่า เราก็จะต้องทำการชำระ เลยแม้ว่าสินค้านั้นน่ะ ส่งไม่สำเร็จ ครับผมคราวนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าการขายสินค้าของผมเนี่ย100บาทครั้งนี้ผมได้เงินเท่าไหร่นะครับผม สมมุตินะครับว่าผมมีค่าขนส่งตอนที่ผมไปส่งสินค้ากับไปรษณีย์ต้นทางเนี่ยครั้งแรก30บาทสมมุตินะเพื่อนๆอาจจะมากกว่าอาจจะ40 50ก็แล้วแต่แหละถือว่าเป็นเงินตั้งต้นก่อนที่เราต้องจ่ายนะครับ30บาท ค่าสินค้าผม100บาทใช่ไหมแต่ว่าผมบอกแล้วว่าไปรษณีย์มีการคิดค่าธรรมเนียมในการส่งเก็บเงินปลายทางเนี่ยคือ 3% ก็คือ100ลบ 3% ก็คือเหลือเงินอยู่97บาทถูกไหมครับตัว97บาทตรงนี้มันไปไหน มันก็จะไปที่แอปของไปรษณีย์ใช่ไหมครับเข้าไปโชว์ตัวเลขเพื่อนๆก็จะดีใจครับโอ้โอนเข้าไป97บาทเห็นชัดเจน แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าการส่งสินค้าเนี่ยครั้งนี้ของผมเนี่ยต้องคิดค่า ส่งในครั้งแรก ตอนเรามาเอาสินค้ามาส่งนะครับ30 บาทด้วยต้องหักออกจากเงิน97 บาทครับถึงจะเป็นเงินสุทธิถูกไหมครับ สรุปว่า97ลบกับ30 บาทคือค่าขนส่งที่ผมสมมุติครั้งแรกนะครับที่เราไปส่งเนี่ยก็จะเหลือเงินอยู่แค่67 บาทครับซึ่ง67 บาทเราก็ต้องคิดแล้วนะครับว่าการส่งสินค้าเนี่ยครั้งนี้เนี่ย เมื่อเราหักแล้วปุ๊บเนี่ยเราได้กำไรไหมเราขาดทุนไหมแล้วก็ดูราคาต้นทุนว่าเราได้กำไรจริงๆไหม ครับแล้วเมื่อกี้ผมมาพูดถึงว่าเงินสุทธิที่ได้รับหากส่งสินค้าสำเร็จนะครับแล้วถ้าเผื่อคิดกลับกันคราวนี้นะครับถ้าหากว่าไปรษณีย์นำจ่ายไม่ได้ลูกค้าไม่รับสินค้าซะงั้นน่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับผม เราส่งสินค้าไปเนี่ย ที่ผมบอกครั้งแรกผมก็บอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับว่าสมมุติว่าผมมีค่าส่งต้นทาง30 บาทใช่ไหม หากส่งไม่สำเร็จสินค้าก็ตีกลับมาครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็ตีกลับมาแล้วก็ไปรับที่ไปรษณีย์แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่าเพื่อนๆก็จะเสียเงินทันทีครับ30 บาท นะครับโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย นะครับผม ครับผมดังนั้นผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าการส่งสินค้าเนี่ยนะครับของกับทางของไปรษณีย์ไทยนะครับ หรือว่ากับไปรษณีย์อื่นยังไงก็ช่างนะครับ สิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ควรที่จะทำนะครับผมแนะนำเลยต้องสิ่งแรกที่ควรจะคิดนะครับก็คือควรคิดค่าขนส่งครับก็คือค่าขนส่งที่ผมสมมติ30 บาทค่าขนส่งเริ่มต้นต้องคิด รวมเข้าไปกับค่าคอมมิชชั่นนะครับต้องคิดรวมเข้าไปเลย ถ้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คิดรวมเข้าไปแต่ต้นแล้วนะครับผมเมื่อทำการส่งสินค้าสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องไม่ต้องขาดทุนนะครับกับการส่งสินค้านะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับ